นายสุรนันทน์ เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างน่าสนใจผ่านเฟซบุ๊กสุรนันทน์เวชชาชีวะโดยมีการติดแฮชแท็กอารยสถาปัตย์สร้างอนาคตไทยทีมสมคิดอย่างชัดเจนพร้อมข้อความขอบคุณคุณกฤษณะละไลที่แวะมานั่งพูดคุยและให้ความรู้เกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ ขอความคิดไปทำนโยบายผลักดันเพื่อช่วยคนพิการและผู้ด้อยโอกาสต่อไป ขณะที่ เฟซบุ๊ก ของกฤษณะละไลได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่ามาพบปะสนทนาอารยสถาปัตย์กับพี่ปุ้มสุรนันทน์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หลังจากห่างหายไปจากแวดวงการเมืองเพื่อไปทำธุรกิจร้านกาแฟตอนนี้หวนกลับสู่สนามการเมืองอีกครั้งเพื่อมาช่วยงานนโยบายให้กับดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์และดร.อุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย